สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอาแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยไม่ได้มารีวิวเสื้อทีมชาติฝรั่งเศสแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่า เสื้อตัวนี้เนี่ยผมตั้งใจซื้อมาแล้วก็สกรีนชื่อ ข้างหลังให้น้องคนหนึ่งเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นน้องที่ผม ชื่นชอบมากๆนะตอนนี้นะครับแล้วก็เตรียม ยกกองมรดก ให้น้องในตำแหน่ง ที่สำคัญต่อจิตใจสำหรับผมไว้ในอนาคตนี้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย ตำแหน่งนี้จะไปอยู่ที่น้องอย่างแน่นอนนะครับก็มาว่ากันถึง น้องคนนี้ดีกว่านะครับก่อนอื่นโชว์ด้านหลังเสื้อก่อนนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือน้องเอมมี่ออนนิชาพรหมสุภาสมาชิกรุ่นที่สี่ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมณตอนนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆนะครับก็ถ้าในสมาชิกรุ่นที่สี่ทั้งหมด สิบเอ็ด คนเนี่ยผมชื่นชอบน้องเอมมี่มากที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าน้องคนอื่นผมก็ติดตามให้กำลังใจกันอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าน้องเอมมี่เนี่ยจะพิเศษ สักหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ดิมีอะไรแบบ โดนใจหลายๆเรื่องกับสิ่งที่น้องทำมานะครับซึ่งก็เคยพูดมาตลอดอยู่แล้วนะครับไปย้อนฟังกันได้นะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกอะธรรมเนียมปฏิบัติของผมนะ ผมก็จะซื้อเสื้อที่มันแบบ มีความหมายสื่อถึงน้องแบบสีที่น้องชอบหรือว่าอะไรที่มันเชื่อมโยงกับน้องได้นะครับซึ่งก็เลยตัดสินใจซื้อเสื้อทีมชาติฝรั่งเศสตัวนี้มานะครับเพราะว่า อ่ะทุกคนทราบกันดีแล้วตอนที่น้องเข้าวงใหม่ๆเวลาไลฟ์น้องจะอุทานว่าอุ้ยแม่ไก่ใช่ไหมครับซึ่งทีมชาติฝรั่งเศสสัญลักษณ์ก็เป็นไก่เนี่ยก็จะมี ตัวไก่ตัวนี้โผล่มานะครับก็ รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงถึงน้องได้นะครับแล้วก็เอ่อ ก็เลยตัดสินใจ ทำเสื้อนี้ขึ้นมานะครับไปสกรีนหลังชื่อเป็นเอมมี่ หมายเลขสี่สิบแปดนะครับเพื่อที่ว่า เอาไป ชูให้น้องเห็นตามงานต่างๆหรือใส่ให้น้องดูนะครับซึ่งใครที่ติดตาม ผมอยู่เห็นผมอยู่ในงานบ่อยๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าผมจะใส่เสื้อ ทีมบอลแล้วก็ สกรีนชื่อน้องคนนั้นคนนี้เพื่อไปให้กำลังใจน้องนะครับน้องเอมมี่ก็อยู่ในหมวดนั้นด้วยนะครับก็ ตั้งใจแหละว่าตอนแรกตั้งใจจะเอาไปชูให้ในงาน จับมือนะครับ ให้น้องดูไปใส่ให้น้องดูหันหลังให้น้องเห็นให้ในงานจับมือที่จะถึงเนี่ยแต่ว่า บังเอิญบังเอิญโชคดีที่ มีงานโรดโชว์ที่แฟชั่นไอแลนด์เกิดขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งน้องเอมมี่ก็มีรายชื่ออยู่ในในงานนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วไม่พลาดครับ ยังไงก็ต้อง ใส่เสื้อตัวนี้ เอาเสื้อตัวนี้ไปชูให้น้องเห็น นะครับก็ ตั้งใจนั่นแหละตอนแรกเลยอะตั้งแบบตอนน้องเดินออกมาเปิดเดินออกมาจากห้องพักที่เพื่อที่จะขึ้นเวทีเนี่ยเตรียมเสื้อตัวนี้ไปชูเต็มที่เลยเต็มที่เลยนะครับแต่ว่า น้องเดินนำมาด้วยนะก็น่าจะเห็นแน่ๆแต่ว่าตอนที่น้องเดินมาน้องเหมือนสะดุดเหยียบอะไรสักอย่างไม่รู้ใครทำของตกอะไรไว้นะครับก็ทำให้น้องแบบ อ่ะมองไม่เห็นเสื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไว้ไปชูใน ตอนที่น้องแสดงก็ได้เพราะว่าผมนั่งอยู่ที่นั่งแถวที่สองก็ ชูไปน้องจะเห็นก็น่าจะเห็นแหละแล้วก็ เห็นจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหประสบความสำเร็จนะครับชูไปน้องเห็นน้องแบบ ยิ้มให้ก็สบายใจแล้วนะครับด้วยความที่ เออเราไม่ได้มีป้ายไฟอะไรอย่างเงี้ยนะพอชูอย่างนี้ไปเนี่ยเออมันโดดเด่นด้วยเป็นเสื้อแล้วก็เห็น รู้สึกมีความสุขนะครับอ่ะนั่นคือเขาเรียกว่า finish the story ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มา finish อีกทีตอน <laughs> น้องเดินเดินกลับนะ แล้วก็ตอนแสดงเสร็จแล้วเดินกลับก็ชูให้น้องเห็นอีกรอบน้องก็แบบ คำเนี่ยโค้งอย่างเงี้ยแบบขอบคุณมากๆรู้สึก happy happy มากๆนะครับอ่ะในหมวดของเสื้อหมดแล้วนะครับคราวนี้มาในหมวดของการแสดงของน้องบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า นี่คือซิงเกิลแรกของ น้องที่น้องได้ติดเซมบัสึในเพลงหลักนะครับเพลง Borderless เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้ผมผมไม่พลาดอ่ะคือน้องก็เป็นโอชิผมผมเอ็นดูน้องมากๆเพราะฉะนั้น ถ้าน้องมีงานแสดงอะไรที่แบบผมสะดวกไปได้เนี่ยผมผมต้องไปให้กำลังใจน้องอยากดูน้อง ทำหน้าที่เซมบัสึในเพลงหลักนะครับซึ่งโอ้โหเอาตั้งแต่แบบน้องเดินมาก็สวยแล้วอ่ะใส่น้อง อยู่ในชุดนี้แล้วดูแบบสง่ามากๆนะทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเท่ทุกอย่าง ดีไปหมดเลยนะครับและน้องตอนน้องแสดงเพลงนี้ก็ โอ้แสดงได้ดีมากๆนะคือคือรู้เลยว่า เอมมี่อ่ะเขาเวลาเขาได้รับมอบหมายงานอะไรอ่ะเขาจะทำให้ดีที่สุดจริงๆนะครับเขามองทุกอย่างเป็นเรื่องความท้าทายแล้วเขา เขาจะต้องทำสำเร็จให้ได้แล้วก็พอเขาทำได้เนี่ยน้องก็จะแบบรู้สึกมีความสุขดีใจมากๆซึ่งก็ หนูเจ๋งจริงๆนะกับเพลง Borderless อ่ะหนูคู่ควรกับตำแหน่ง center ไม่ใช่ center เซนบัสึเพลงนี้แล้วจริงๆนะครับหลังจากนั้นก็จะมีอีกหลายๆเพลงนะครับที่น้องแสดงใช่ไหมครับตั้งแต่ไซโยนาระคลอ หรือว่าหลายๆเพลงนะครับแต่มันก็มีหลายเพลงที่ ผมแบบว้าวอ่ะว้าวมากๆนะครับที่แบบได้เห็นเอมมี่อยู่ในเพลงนี้นะครับอย่าง ที่คนว้าวกันมากๆเลยก็คือหัวใจใกล้กันใช่ไหมครับเพราะว่า มันไม่ได้ถูกนำมาร้องในโรดโชว์บ่อยๆนะไม่แน่ใจว่าครั้งแรกหรือเปล่าแล้วนี่คือเวอร์ชั่นพิเศษด้วยที่รวมหลายภาษานะครับตั้งแต่ภาษาไทย ภาษาเหนือภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่ง น้องเอมมี่เนี่ยรับหน้าที่ ร้องในหมวดของภาษาญี่ปุ่น นะครับซึ่งทุกคนรู้กันอยู่แล้วน้องไปร้องเพลงประกวดของ โฟร์ตี้เอท Group แล้วก็ได้ไปถึง รอบสุดท้ายไปร้องที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น น้องก็จะรับหน้าที่ตรงนี้แหละนะครับเหมือนเป็นเป็นความ แฟนคลับก็จำได้แล้วว่าเอมมี่ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นได้นะครับถึงแม้ว่าน้องอาจจะไม่ได้รู้ความหมายของภาษาทั้งหมดแต่น้องก็ทำได้ดีนะครับอย่างคราวนี้เนี่ยไอตอน ภาษาญี่ปุ่นเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยถ้าจำกันได้ก็จะมีพวก มิวสิก ซัจจังไข่มุกจ๋ามิโอริอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยน้องก็ต้อง <laughs> เป็นตัวแทนพี่ๆมา มารับช่วงเดินต่อแล้วก็ร้องออกมาได้ดีมากๆจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วจะยังมีอีกหลายเพลงนะครับที่ ที่ผมว้าวนะครับอย่างสเกิร์ตทิลาลิเนี่ยก็ น่าจะเป็นครั้งแรกมั้งที่น้องเอมมี่ได้เต้นเพลงนี้ซึ่ง ว้าวอะว้าวมากๆนะคือสเกิร์ตเนี่ยมันไม่ได้ออกมาแสดงบ่อยๆใช่ไหมครับนานๆนานๆจะได้มีแสดงทียิ่งถ้าฝั่ง บี เอ็น เค เนี่ยจะไปอยู่ใน theater นะครับแต่อันเนี้ยเอามาแสดงในโรดโชว์โอ้โห เดือดเดือดแล้วแบบโอ้เอมมี่เจ๋งมากๆจริงๆนะครับประทับใจมากๆประทับใจมากๆสเกิร์ตนี่เชียร์เชียร์กันมันเลยผมกับน้องๆที่สนิทสนิทกันนั่งอยู่สามคนเนี่ย ยิงมิกกันสนุกสนานเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีไอตากาต้านะครับที่ โอ้มันอยู่แล้วเพลงนี้เพลงแรกของวงเพลง เปิดตัวของวงนะครับน้องๆก็มารับช่วงเดินต่อทำกันมาเต็มที่เลยเอมมี่ก็โดดเด่นเช่นกันนะครับหรือว่า คุกกี้เสี่ยงทายเพลงสุดท้ายของโชว์เนี่ย ก็จะเป็นเพลงที่ เพลงตำนานของวงนะทำให้วงมีชื่อเสียงขึ้นมาก็ รู้สึกดีอะได้ดูคุกกี้สดๆอีกรอบนะแล้วก็เอมมี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆน่ารักเต้นสดใสมีแบบสดใสมากๆนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเพลงที่ผมผมนะผมว้าวเป็นพิเศษอะคือคนอื่นอาจจะไม่รู้สึกแต่ผมรู้สึกของผมนะครับคืออ่ะอย่างที่ผมบอกอะว่าผมสะดุดตาเอมมี่ครั้งแรกเพราะว่าน้องหน้าเหมือนน้องอุ้ม อดีต บี เอ็น เค รุ่นที่สองนี่เป็นโอชีของผมจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับ แล้วก็สองคนนี้เขามีโมเมนต์ดีๆกันไปแล้วตอนตอนงานคอนรุ่นสองที่ได้เจอกันจนได้นะครับแต่ว่า รอบเนี้ยเพลง บี เอ็น เค Festival ถ้าใครจำกันได้สมัย สมัยที่มี เอ็ม วี อ่ะมันเขาไม่ได้ให้แค่เซเบอร์สึแสดงอย่างเดียวมี member ทั้งวงในช่วงนั้นนะมาแสดงหมดเลยแล้วน้องอุ้มอ่ะจะยืนอยู่ตำแหน่งริมฝั่งซ้ายถ้ามองเรามองเข้าไปนะครับแล้วก็ ในงานเนี้ยเพลง บี เอ็น เค Festival อ่ะ น้องเอมมี่ก็ยืนอยู่ริมฝั่งซ้ายแบบถ้าเรามองเข้าไปหาเวทีเช่นกันซึ่งโอ้เหมือนมีแบบภาพซ้อนนะอุ้มกับเอมมี่ซ้อนกันนะผมแบบฟินมากๆซึ่ง อ่ะอุ้มก็ส่วนอุ้มเอมมี่ก็ส่วนเอมมี่นะแต่ผมก็ฟินของผมอะนะครับก็รู้สึกว่าเออโรดโชว์นี้น้องแบบ ช่วงการแสดงอะน้องเติมเต็มแบบทำให้ผมมีความสุขมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงที่อ่ะใครอยากจะพูดคุยกับน้องต่อก็ไปให้ท่าซื้อสินค้าซื้อ อ่าน้ำอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับซึ่งรอบนี้เนี่ยผมไปต่อแถว ต่อแถวซื้อสินค้าใช่ไหมครับก็ รู้สึกดีที่แบบรอบนี้คนไม่มากนะครับเพราะฉะนั้น ก็ทำให้แบบ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าไปหาน้องคนใดโดยที่แบบมันไม่น่าเกลียดนะครับก็ได้เข้าไปหา น้องเอมมี่นะครับจังหวะน้องว่างพอดีแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันหลายเรื่องนะครับอ่ะอย่างแรกเลยน้องทักเรื่องเสื้อนี่แหละนะครับว่า อะไรยังไงนะครับก็บอกไปแล้วก็ หลังจากนั้นก็พูดคุย น้องก็บอกว่า เนี่ยที่รู้เรื่องเสื้อเพราะว่าติดตามอ่านของบทความของพี่อยู่เลยผมก็แบบโอ้ยฟินฟินมากๆนะครับมีความสุขมีความสุขแล้วก็ เอ่อ ผมก็บอกไปแหละว่าเออเดี๋ยวใส่ให้ดูอีกรอบตอนงานจับมือนะครับแล้วก็ บอกน้องว่าแสดงความยินดีกับน้องแบบในทุกโอกาสทุกสิ่งที่หนูได้รับหนูเก่งมากๆเก่งมากๆจริงๆนะครับก็ มีความสุขมีความสุขนะครับน้องเอมมี่น่ารักจริงๆนะแบบ วันวันที่ผมไปหาน้องเนี่ยวันเสาร์เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเออผม ผมสบายใจแล้วว่าถ้าในวันที่พี่ๆที่ผมติดตามอยู่เนี่ยพี่ๆในวงที่ผมติดตามอยู่เขาจบการศึกษาจากวงไปเนี่ย ผมยังมีน้องอยู่นะน้องก็ยัง ทำหน้าที่สร้างความสุขให้ผมต่อได้แล้วผมก็จะ ติดตามให้กำลังใจน้องไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าตำแหน่งที่สำคัญมากๆในใจผมผมเตรียมยกให้น้อง ได้ รับนำไปรับช่วงเดินต่อเมื่อถึงวันที่เหมาะสมนะจ๊ะก็เป็นกำลังใจให้น้องเอมมี่เสมอคิดถึงคิดถึงแล้วเจอกันวันจับมือนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ